สวัสดีครับผมอ้วนชัวร์ครับพบกับรายการรถแซ่บเว่อร์ครับมาอีกแล้วครับกับอ้วนรถแซ่บเว่อร์วันนี้ต้องบอกว่าเจออ้วนทีไรเอาราคามาปรับราคาพิเศษให้ทุกทีครับวันนี้นะฮะไม่น้อยหน้ากันเลยครับเอารถ สปอร์ตเปิดประทุนอีกคันหนึ่งมาปรับราคาแบบพิเศษพิเศษเลยครับคันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นตัว BMW Z สี่ ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนะฮะเคยมารีวิวในแล้วนะครับคันนี้นะฮะเดิมอยู่ตั้งอยู่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้อ้วนเอามาเทขายปรับราคาแบบพิเศษเลยครับ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองเรามาทวนออปชันกันดีกว่าฮะในตัว บี เอ็ม แซด สี่ คันนี้นะฮะออปชันของเขามีอะไรบ้างเผื่อบางทีพี่ๆที่เข้ามาดูแล้วยังฮะยังตามไม่ทันยังไม่ย้อนดูคันเก่าเรามาดูกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันสำหรับตัวนี้นะฮะเข้ามาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับกันชนมี park sensor มาให้นะฮะมีสปอตไลท์ที่กันชนชุดสเกิร์ตอะไรมาครบคันเลยนะฮะรถคันนี้เป็นรถสีขาวทั้งคันเลยครับอย่างที่บอกไปว่าตัวนี้เป็นตัวหลังคาเปิดประทุนนะฮะสามารถเปิดปิดด้วยระบบออโต้นะฮะหรือเป็นตัวสวิตช์อยู่ที่แผงข้างคอนโซลนั่นเองนะฮะเรามาดูกันก่อนนะฮะส่วนช่วงล่างของเขาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าเป็นยางกู๊ดเยียร์ยางใหม่สี่เส้นเลยฮะเปลี่ยนยางมาเป็น สองพันยี่สิบสาม ยางยังใหม่ๆเลยนะฮะซีรีส์ยางก็ยางขอบ สิบเจ็ด ล้อขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะฮะยังใหม่ๆใช้ได้อีกนานเลยนะฮะช่วงระหว่างเที่ยวปีใหม่นี้นะฮะให้ปลอดภัยสบายใจหายห่วงได้เลยนะครับมาเปิดดูออปชันด้านในกันดีกว่านะฮะในส่วนของด้านในคันนี้ต้องบอกว่าเป็นเบาะแดงภายในดำคอนโซลดำนะฮะตัดได้สวยงามเป็นรูปทรงสปอร์ตเลยทีเดียวนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาฟังสตาร์ทเสียงเครื่องกันด้วยนะครับ อย่างที่พูดไปว่าเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสิบหก กิโลนั่นเองนะฮะปี สองพันสิบ จุดสองพันสิบเอ็ด นะแล้วรถขนาดนี้นะผมถือว่านะครับเขาวิ่งน้อยมากๆเลยนะครับแล้วก็ระบบแอร์นี่นะฮะเป็นระบบอนาล็อกนะฮะแล้วก็มีปุ่มออโต้ให้นะฮะ ส่วนตัวเครื่องเล่น ซี ดี เนี่ยฮะเป็นเส้น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับตัวเปิดหลังคาเปิดประทุนก็จะอยู่ใต้ตรงวิทยุเนี่ยฮะด้านนี้นะฮะก็สามารถเปิดปิดตรงนี้ได้ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ออโต้นะฮะเป็นระบบเกียร์ Tiptronic นะฮะสามารถปรับเป็นระบบ manual ได้เพิ่มเติมมีโหมดการขับขี่มาให้สามระดับเลยทีเดียวนะครับในตัวนี้ก็เป็นตัวระบบ normal sport แล้วก็ sport plus นั่นเองนะฮะส่วนระบบเบรกมือของเขาก็จะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้านะฮะตัวนี้ก็ใช้เป็นแค่ปลายนิ้วสัมผัสกดขึ้นกดลงนะฮะระบบเบรกมือก็ทำงานเองอัตโนมัตินั่นเองนะฮะกุญแจเป็นระบบ keyless go นะครับสามารถเราจะเอาเก็บใส่ในกระเป๋ากางเกงนะฮะกดปุ่มสตาร์ทได้เลยหรือจะมีช่องเสียบกุญแจนะฮะกันกุญแจหายหรือว่าอะไรก็เราก็เสียบมีช่องเสียบตรงนี้เราเสียบไม่ได้นะครับในส่วนดังอื่นนะฮะเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับสภาพภายในคันนี้นะฮะไม่ต้องพูดถึงฮะถ้าเป็นรถสปอร์ตแล้วเจ้าของเดิมเขาใช้ค่อนข้างรักษา มากๆเลยทีเดียวนะฮะเบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดคอนโซลอะไรต่างๆนะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยรถคันนี้นะฮะเดิมนะฮะเป็นรถของพี่ผู้หญิงนะครับที่ซื้อไปแล้วปรากฏว่าไปขับนะฮะอยากเปลี่ยนแนวใหม่แต่ไม่ได้ฉีกแนวเดิมนะเอามา turn รถผมนะเป็นรถ Mercedes-Benz เอส แอล เค ไปนะฮะเขาบอกว่าขับตัวนี้แล้วอยากลองเปลี่ยนลุคออกแนว Mercedes บ้างก็เลยมาเปลี่ยนไปนะฮะแต่ไม่มีข้อแตกต่างไม่มีอะไรเสียหายรถคันนี้ผมรับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไมล์ให้อยู่แล้วนะครับไม่มีการชนหนักแต่ว่าอาจจะมีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะพวกโลโก้อะไรต่างๆเนี่ยอาจจะมีลอกมีอะไรธรรมดานะครับสภาพเดิมทุกชิ้นส่วนเลยฮะแผงข้างหรือว่าฝาท้ายอะไรต่างๆไม่มีรอยขันไม่มีรอยงัดแงะใดทั้งสิ้นน็อตทุกอย่างตะเข็บเดิมทุกอย่างจากโรงงานไม่มีการแก้ไขจากสภาพเดิมๆคันนี้นะผมไปซื้อมาเองกับมือตอนที่รับรถมาใหม่ๆนะฮะต้องบอกว่าคันนี้สวยงามโดนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันดีกว่าในส่วนของด้านหน้าของเครื่องยนต์เนี่ยเขาเป็นเครื่องยนต์ตัวไหนใช้น้ำมันอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันห้องเครื่องสภาพจะดีมากน้อยแค่ไหนเราไปทวนกันอีกรอบไปกัน เอาละครับเรามาดูด้านห้องเครื่องกันดีกว่านะฮะเปิดฝาห้องเครื่องมาแล้วเป็นไงสภาพเครื่องใหม่ใสสะอาดนี่นะต้องบอกว่ารถคันนี้นะ แทบจะล้างทำความสะอาดเนี่ย ไม่ได้แต่งเติมเสริมอะไรมากมายเลยนะรถของเขาสะอาดอยู่แล้วนะครับล้างดูดฝุ่นเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะฮะนะอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับตัวถังเดิมๆนะครับโค้ดเดิมนะฮะโค้ดจากเดิมโรงงานซุ้มเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมจากโรงงานทั้งหมดนี่ฮะแผ่นสติกเกอร์นะครับจากโรงงานยังอยู่สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานก็ยังอยู่ในชุดคานของเขานะฮะก็จะมีตัวนี้ตำหนิบอกให้นะครับถ้ามีการเปลี่ยนหรือมีการดัดแปลงแก้ไขสติกเกอร์พวกนี้จะรอยมีรอยแกะรอยเผยออกมาเลยนะฮะจะเห็นได้ชัดเลยทีเดียวนะครับคันนี้ก็อยู่ในสภาพที่เรียบร้อยสมบูรณ์นะฮะก็คันนี้นะฮะต้องบอกว่า อย่างที่พูดไปกล้ารับปากได้กล้ารับประกันได้เต็มปากเต็มคำเลยว่ารถคันของเรารับประกันการชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมตัดต่อกรอไมล์ให้นะฮะสำหรับตัว BMW Z สี่ ปี สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะฮะสำหรับใครที่กำลังมองหารถสปอร์ตเปิดประทุนไว้ใช้ช่วงหนาวนี้นะฮะไปโต้ลมหนาวที่ขึ้นเหนือแอวเหนือยังไม่มีรถใช้หารถคู่ใจพร้อมกับคนคู่ใจวันนี้กับราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะฮะใครที่สนใจโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือ add ไลน์มาที่ at sign นำหน้า เอ ดี ดี เก้า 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 สี่ ตัวนั่นเองนะฮะสำหรับ add ไลน์ของเรานะฮะอยากดูรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะฮะจัดไฟแนนซ์ได้นะครับใครที่สนใจก็ลองมาพูดคุยกับฝ่ายขายของเราได้นะครับเดี๋ยวจะมีทีมงานคอยให้รายละเอียดแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะใครที่ชอบหรือใครที่เข้ามาดูแล้วถูกใจฝากกดติดตามกดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe พวกเราด้วยพวกเรามี คลิปหลายๆคลิปที่ยัง รอให้ท่านดูแล้วก็รอให้ท่านมาเลือกหาของรถของพวกเรานะครับมีมากกว่าหนึ่งร้อยสองถึงสองร้อยคันเลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับกับรายการรถแซ่บเว่อร์วันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com.